ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ กลับมาแล้วนะไม่
พบกันเป็นประจำแบบนี้
ต้องกลับมาแล้ว
และพบเราครบทั้ง 4 คนแบบนี้จากนี้เป็นต้นไปเรียบร้อย 14 วันขอบคุณทุกท่านที่รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีตรวจครั้งสุดท้าย 14 วันทุกอย่าง perfect
ครับและสำหรับท่านที่แช่งไม่เป็นผลนะครับ
นะ
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จไม่
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ ไม่
เขามีแต่ส่ง
สำเร็จ
สำเร็จ
กำลังใจ inbox มาเต็มเลยนะฮะบอกให้ทุกคนว่าดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกให้กำลังใจเหรอ
ใช่ฮะ
ขอให้ตายขอให้ตายอะไรไม่ใช่
ว่าไม่ใช่ เขาบอกขอให้อย่าเป็นขอให้อย่าเป็นนะจริง
อ๋ อหายผมอ่านผิดตาตาไม่ดี
ขอให้หายขอให้หาย
ไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นไม่ต้องหายเพียงแค่รอเวลาให้ครบ14 วัน
ใช่ใช่
นะฮะไม่ได้เป็นแต่ว่า
แล้วจริงๆมันเป็นกฎ
กักพื้นที่
กติกาของสังคมครับ
ใช่
ใช่
เพราะนั้นว่าเขาว่าอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้
ใช่
ก็ทำเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหา
ทำเรียบร้อยครับผม
แล้วก็ที่พูดกันตรงๆนะฮะแต่ละคนนี้ก็ตรวจกันหมดนะฮะคือว่างๆไม่มีอะไรทำก็ไปตรวจ
ตรวจ
นี่
นี่จอมตรวจนี่ก็จอมตรวจ
นี่โทรไปเช็คตัวยังตัวยังตัวอีกตัวอีกตัวอีก
เขาชอบกันมากเลยสนุกสนานกับการตรวจ
เจ็บจมูก
คือ
เจ็บจมูกมากเลยจิ้มจิ้มโจ
อุ้ยเจ็บจมูกอะไรน้องผมนี่น้ำหูน้ำตาไหลเลย จะนั่นด้วยเพราะเขาเอาเข้าไปในนี้เลยนะ
นี่อันนี้
เราจะออกมาแล้วแต่คนบางคนก็ชอบอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเรื่องนั้นผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ได้ ผ่านไปเรียบร้อยแต่เรื่องวันนี้มันสุดยอดถ้ามีปัญหาถามเรา
วันนี้ นี่เลย
นอกจากปัญหาโควิดไปถามทางรัฐบาล
พี่ครับผมว่าเราให้เขาหยุดกินสัก
เอาเขา
ถามอะไร
มีศูนย์ดูแล
ถามอะไร
ถามอะไร
คุณให้ถามอะไรถามอะไรถามใคร
โอ้ยตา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 ยโอ้ยตาย
ไม่ให้ไปถาม
เขาพูดนะครับท่านผม
ศูนย์โควิด
แล้วทำไมเดี๋ยวมาทุ่มดูโพเดียม
<laughs>
โอ้โห
ว่ามา
ปัญหามาคุณ
สวัสดีครับ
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 ผมกับเพื่อนซีไอ้จุนไอ้ศักดิ์
ครับ
โอ้
เราเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางกันมาด้วยกันตั้งแต่สมัยวัยรุ่น ตอนนี้อีกสองวันก็ครบรอบแสยิต
อ๋อ
เราก็มาเจอกันผมว่าไอ้จุนไอ้ศักดิ์นี่มึงยังห้าวเป้งเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ไหม ไอ้จุนก็บอกว่าโอ้ยมันอยู่ในเลือดเว้ย
เฮ้ย
กูเลิกไม่ได้หรอก
โอ้โห
กูยังขับรถ180 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่
เกือบแล้วล่ะ
ผมบอกว่าเฮ้ยดีดีดีชนคมเดียวไปวัดเลย ไม่ต้องให้แอะให้อือให้อาเลยไม่มี
ไม่ มี
แล้วมึงไรศักดิ์ ไอ้ศักดิ์บอกกูยังโดดบันจี้จัมป์
เนอะ
โอ้ใส่
กูยังดิ่งพระสุธาอยู่เลย
โอ้ย
ผมบอกโอ้มึงสองคนนี้ถ้าเทียบกับกูแล้วนะถือว่าเด็กๆ
เฮ้ย
เพราะว่าถ้าเรื่องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนี่ยกูนี่หนักกว่ามึงสองคนเยอะ
ทำไม
โอ้โห
เล่นอะไร
คุณศักดิ์กับคุณจุนเนี่ยก็เลยถามว่าเออมึงทำอะไรจะเป็นเสี่ยงตาย
ทำไมอ่ะ
กูเถียงเมีย
โอ้โห
โอ้นี่ใจถึง ถือว่าใจถึงมาก
อันตรายว่าขับรถ200 กิโลเมตร
ด้วยวัยขนาดนั้นแล้วเถียงนี่อันตรายจริงๆด้วยวัยขนาด60จะไปเถียงเขาเลย
อย่าไปเถียงเขา
ครับ
นะครับปล่อยไปเลยไม่เป็นไรหรอกอยู่กันมาขนาดนี้ฮะ
อาทำยังไงครับ อาทำยังไงครับ
ทำอย่างที่เคยทำมาตลอด
ทำยังไงครับ
เงียบ อร่อยแถวนี้ของเรา ไปหาอะไรอร่อยกินดีกว่าครับนี่ความอร่อยเนี่ยมันก็อยู่ทั่วกรุงเทพเนี่ยแหละเราทำช่วงนี้ขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าอะไรพื้นที่ไหนอร่อยบ้างย่านนี้วันนี้เราจะไปกันที่
ทาวอินทาว
ทาวน์อินทาวน์
ร้านทองดีโภชนาครับหาง่ายครับอยู่ริมถนนศรีวรานะครับหน้าโรงแรมทาวน์อินทาวน์หรือจะปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยครับ ร้านนี้นะครับดังจากความอร่อยที่ลูกค้าเนี่ยบอกต่อกันมากว่า 20 ปีเพราะทำอาหารได้รวดเร็วถูกใจหอมเครื่องหอมไฟใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรนี่บอกได้เลยนะครับตามใจลูกค้าแบบสุดๆเมนูเด็ดๆของที่ร้านนะครับมีเยอะเลยครับทั้งผัดผักบุ้งไฟแดง หนำเลียบหมูสับ ห่อหมกทะเล แกงส้มชะอมไข่กุ้งสด ทะเลผัดชา กุ้งอบวุ้นเส้น ซุปเปอร์ขาไก่และเมนูที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือแกงคั่วหอยขมที่จะได้รสเข้มข้นหวานมันจากกะทิความหอมจากพริกแกงและกรุบเด้งจากหอยขม เคล็ดลับนะครับที่ร้านเนี่ยจะใช้วัตถุดิบอย่างดีเลยทำใหม่ทำสดจานต่อจานจะหอมเครื่องแกงหอมไฟเนี่ยเป็นพิเศษเลยความสะอาดนะครับต้องรักษาไว้ให้คงเส้นคงวาและสำคัญที่สุดนะครับลูกค้าต้องได้กินของอร่อยราคายุติธรรม ถ้ามาแถวทาวน์อินทาวน์นะครับห้ามพลาดนะครับร้านทองดีโภชนาครับเปิด 10 โมงเช้าถึงตี 4วันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะฮะ ร้านนี้ถ้าว่าไปจริง ๆ แล้วเป็นที่พึ่งของคนทาวน์อินทาวน์จริงๆนะเพราะว่าค้าขายแบบจับฉ่ายสุด
ใช่ฮะ
ๆ เลยนะ
ถูกต้องครับ
คือขายแบบทุกอย่างจริง
ทุกอย่างเลย
ๆคือว่าเขาทำอะไรอร่อยอ่ะเขาก็ทำ
ทำ
นี่
คือเอาง่ายๆเนี่ยนี่ภาษาเลยเขาทำอะไรอร่อยเขาก็ทำ
เขาก็ทำ
มันไม่ได้อาหารที่เข้ากันเลยนะฮะอย่าง
นะ
บางทีแบบ
ง่ายๆนี่แกงคั่วหัวแกง
หอยขม
หอยขม
หอยขมฮะ
หอยขมหัวขมไม่มีหัวขมมาหัว
หัวขมไม่มีหัวขมกินอะไรหัวขม
ไม่ใช่ฮะแกงคั่วหอยขมครับ
ไม่ได้ เรากินอันนี้เรากินอันนี้
แกงคั่ว
ผมพูดหอยขม
เรากินอันนี้
คุณพูดหัวขม
หอยขม
หัวขมหัวขม
มันพูดอะไร มันพูดหัว
หัว
หัว
ขม
ขมหัวขมอ่ะ
ขมมันก็หัวขมผมเป็นพยานนะหัวขมเลยฮะ
แกงคั่วหัวขมนะครับผม
หอยอะหอย
ร้านนี้ เมนูบ้านๆจะอร่อยเกือบทุกเมนูและวันนี้นะไม่ได้ลอยมาเองนะ
ฮะ
อ๋อเหรอ
เจ้าของมาด้วยนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นแหละนั่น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 
ับ ไปดูได้เลย
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์
ตอนตี 4เฮียแกจะยืนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
ทำไมอ่ะก็ไม่ไหวเลยดิ
ทำไมโอ้ย ไม่ไหวแล้วผัดไม่ไหวแล้ว
อ๋อง่วงนอนง่วงนอน
ร้านนี้เขามีอะไรอร่อยๆนะอย่างผมเนี่ยผมก็จะชอบอย่างเช่นอะไรนะปลาอินทรีผัดเต้าเจี้ยว
อ๋อ
ของเขาอร่อยนี่ชอบส่วนตัว
อันนี้คือพี่ไปกินร้านเขา
กินประจำเลย
แล้วพี่จ่ายตังค์ไหมถามจริงๆอ๋อรวยเหรอ
เอ้าทำไมอะคนมีฐานะอย่างพี่ อ๋อไม่จ่ายฮะ <laughs> กินประจำกินประจำ
ผมถ้าไอ้นี่ใช่เลย อร่อยจริงๆซุปเปอร์เขาผมบอกแล้วเขาทำอะไรอร่อยเขาก็เลยทำเพราะฉะนั้นลองฝากไว้นะครับเขาเปิดกันตอน 10 โมงปิดกันอีกทีนึงตี 4เลย
โอ้
เหมือนร้านข้าวต้มอ่ะเปิดกันยาวปิดกันยาวอยู่อย่างนั้นมีความสุขเลยลักษณะนั้นนะครับถ้า
ร้านข้าวต้มเลย โอ้โอ้เนี่ย
มีโอกาสก็ไปนะครับ
รายการนี้มีคุณกีรติอีลงคงเค้งอะไรก็แตกอะไรก็พัง
นี่ผมพูดตรงๆเลยนะ ตอนมันไม่มาเราเงียบๆนะ พักสักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย